Circadian rhythm เนี่ยหรือว่านาฬิกาชีวิตตัวนี้เนี่ยคือถ้าเราไปลงทีละตัวเนี่ยมันจะละเอียดมาก แต่ว่าผมอยากให้ทราบคร่าวๆนะฮะว่านาฬิกาชีวิตของเราเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะซิงค์หรือว่าทำให้สอดคล้องกับนาฬิกาชีวิตเราได้เนี่ยสุขภาพของเราจะดีมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่เป็น6โมงเช้าอย่างเงี้ยนะครับ คือตอน6โมงเช้าเนี่ยความตัว blood pressure หรือว่าความดันโลหิตของเรานะครับมันจะขึ้น แล้วก็พอ7โมงครึ่งเนี่ยเมลาโทนินเป็นฮอร์โมนที่ช่วยให้เราหลับนะครับ มันได้หยุดลงแล้ว เสร็จแล้วเนี่ย ความ alert หรือว่าตื่นตัวของเราเนี่ยมันจึงสูงตอน 10 โมง เอาแค่นี้ก่อน เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวผมอธิบายรายละเอียดเพื่อเอาไปใช้ในชีวิตจริงนะครับ คือ พอเราตื่นขึ้นมาเนี่ยความผิดแรก ๆ ที่เราทำแล้วก็คือว่าเราไม่ยอมโดนแสงแดดนะครับ พอเราไม่โดนแสงแดดปุ๊บเนี่ย ร่างกายเราเนี่ยจึงไม่รู้ว่าสมควรตื่นแล้ว เราอาจจะเก็บตัวอยู่ในห้อง หรือเราอาจจะ นั่งรถเนี่ยโอเค แต่ว่ามันช้าไปแล้ว เพราะว่าเราตื่นมาผมไม่แน่ใจตื่นกันกี่โมง6 7 8โมงอะไรก็ตามนะครับพอเราตื่นมาเนี่ยจริง ๆ แล้วสิ่งแรก ๆ ที่ร่างกายเราควรได้รับเลยเนี่ยคือแสงแดด ถ้าไม่มีให้ใช้แสงสีขาว ซึ่งผมเคยพูดไปหลายรอบแล้วตอนสอนในหลักสูตรผมนะครับ แสงสีขาวแบบไหน แบบที่ผมกับหมอเทียนโดนอยู่บนเวทีนี่แหละ แสงแบบเนี้ยซึ่งผมจะไม่หันไปมองนะครับ อันเนี้ย โคตรตื่นนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผมก็เลยต้องใส่แว่นเนี่ยแหละฮะ เพราะว่ากรองผมไม่ได้สายตาสั้นนะฮะทำเลสิกมาแล้ว แต่ผมใส่แว่นเนี้ยเพราะว่ามันเป็น blue light blocking glass คือมันกรองแสงสีขาวนะครับ ไม่ให้เข้ามาในตา แสงสีฟ้านะครับ คือในสีขาวมันมีสีฟ้าอยู่นะครับ แล้วแสงสีฟ้านี่แหละที่จะทำให้เมลาโทนินน่ะ คือเมลาโทนินมันเป็นฮอร์โมนที่ทำให้เราหลับนะฮะ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ เมลาโทนินอยู่ตรงนี้7:30นะครับ จริง ๆ แล้วเมลาโทนินเนี่ยของผมอ่ะมันต้องหลั่งออกมา ตั้งแต่ประมาณสักเนี่ยแหละครับช่วง6โมงทุ่มหนึ่งอ่ะแต่เดี๋ยวพอผมโดนแสงสีขาวเยอะๆซึ่งมันไม่เป็นไรมันใครมันจะไปโดนทุกวันใช่ไหมครับแต่ว่าอย่างวันนี้มางานก็โดนผมก็รู้ผมก็เตรียมแว่นกรองแสงมาเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เนี่ย เวลาที่ร่างกายของเราได้รับแสงผิดเวลาอย่างตอนเนี้ยมันไม่ควรได้รับ มันก็จะตื่นงั้นเดี๋ยวคืนนี้นะครับผมก็จะอาจจะนอนหลับช้าหน่อย ซึ่งไม่เป็นไรเลย แต่ความรู้ที่เราควรจะเอาไปใช้คือไอ้แสงแบบเนี้ยให้เราโดนตอนเช้า ไม่ใช่ไม่ต้องไปซื้อถ้าสปอตไลท์นี่แพงนะฮะไม่ต้องไปซื้อใส่ที่บ้านนะครับ แต่ไปเอาไอ้แสงที่มันเป็นเหมือนพวกแสงไฟแต่งหน้าที่จ้าๆหน่อยอะแล้วไปจ้องมันนะฮะไม่ต้องไป ตาบอดนะครับไปจ้องมันแค่เปิดเอาไว้ ให้เรา ร่างกายของเราเนี่ยรู้ว่าอ๋อเช้าแล้วโดยไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับใครโชคดีพอที่จะออกไปในบรรยากาศที่ดีไม่โดนฝุ่น PM ได้ผมก็ยินดีด้วยนะครับ แต่อยู่กรุงเทพนี่แทบจะไม่มีทางนะครับ เพราะฉะนั้นก็เปิดไฟเหมือนไฟแต่งหน้าเอานะครับ สีขาวสว่างสว่างเมลาโทนินของเราก็จะหยุดนาฬิกาชีวิตของเราเนี่ยก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่มันควรจะเป็นเมลาโทนินหยุดปุ๊บ สารคอร์ติซอลซึ่งเป็นสารตื่นตัวเนี่ยตรงข้ามกับเมลาโทนินเนี่ยนะครับมันจะมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นสูงพอสารคอร์ติซอลพุ่งขึ้นสูงปุ๊บเมลาโทนินตกลงต่ำปุ๊บเราจะตื่นในตอนเช้าไม่ง่วงเหงาหานอนโดยไม่ต้องกินกาแฟเลยนะครับและพอถึงตอนกลางคืน มันจะสลับกัน เมลาโทนินของเราเนี่ยจะนี่ไงมาละเมลาโทนินอยู่นี่นะฮะเมลาโทนิน secretion ก็คือการหลั่งเมลาโทนินประมาณอันนี้เขา3 ทุ่มนะแต่จริงๆแล้วแต่คนอย่างผมเนี่ยทุ่ม2 ทุ่มก็มาแล้วเพราะผมนอนเร็วตื่นเช้านะครับผมตื่นตี 5 6 โมงอะไรก็ตามแล้วก็ 2-3 ทุ่มก็เริ่มเข้านอนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เมลาโทนินของเราจะเริ่มหลั่งออกมานะครับตอนประมาณ พูดง่ายๆว่า ให้เราคิดง่ายๆอย่างนี้เมื่อไหร่ที่ฟ้ามันมืดสนิทอ่ะ จริงๆแล้วเราไม่ควรโดนแสงสีขาวอีกต่อไปแล้ว แต่เมื่อไหร่ที่เราตื่นให้เราโดนแสงสีขาวให้เร็วที่สุดแต่ไม่ต้องวิ่งแข่งโอเคไหมครับไม่ใช่แบบโอ้โหตื่นมาเสร็จก็รีบวิ่งไปตรงไอ้ไฟแต่งหน้าสีขาวแล้วสะดุดลงหัวฟาด อันนั้นก็เกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่อยๆเดินไปที่แสงเปิดแล้วเมลาโทนินของเราจะดิ่งปุ๊บแล้วสารคอร์ติซอลของเราก็จะพุ่งปุ๊บนะครับ ซึ่งคอร์ติซอลไม่ใช่สารที่ไม่ดีเราชอบไปเรียกมันสารความเครียดจริงๆแล้วมันคือสารตื่นตัวถ้าไม่มีคอร์ติซอลเราก็ไหลตายกันไปหมดทุกคนแล้วนะครับเพราะมันไม่ได้มีความตื่นตัวอะไรเลยนะครับ แสงคือพลังงานนะทุกคนจำไว้ไม่งั้นต้นไม้ไม่ได้โตด้วยแสงหรอกครับแล้วคนเราก็ไม่เป็นมะเร็งผิวหนังหรอกครับ แสงอาทิตย์คือ จุดกำเนิดของชีวิตทั้งโลกเพราะมีแสงอาทิตย์จึงมีพืชมีพืชจึงมีสัตว์มีสัตว์จึงมีเราฉะนั้นแสงคือพลังงานต้องใช้มันอย่างให้ถูกวิธีใช้มันอย่างฉลาดแล้วเราจะสุขภาพดีมากนี่แค่เรื่องเดียวนะฮะเนี่ยผมพูดถึงนาฬิกาชีวิตเนี่ยโดยใช้แค่เรื่องแสงเนี่ยแค่เรื่องแสงเป็นหลักงั้นจำง่ายๆนะครับผมสรุปให้ตอนกลางวัน โดยเฉพาะตอนเช้าโดนแสงเยอะๆ 10,000 ลักซ์ LUX นะฮะความสว่างเท่ากับฟ้าวันที่ไม่มีเมฆแล้วเราก็จะตื่นโอ้สิสดใสไม่ต้องกินกาแฟนะครับผมไม่ต้องทานกาแฟตื่นเลยโจทย์เอาแสงเนี่ยเปิดแสงโป้มนะครับแต่อย่าไปจ้องมัน เสร็จแล้วเนี่ยนะครับให้เราอยู่สักประมาณ 15-20 นาทีหรือว่า 30 นาทีใกล้ๆแสงนั้นสีขาวนั้นแล้วก็ปิดมันนะครับพอปิดมันเสร็จปุ๊บตอนกลางคืนแน่นอนตรงข้าม อย่าให้มีแสงสีขาวถ้าเป็นไปได้อันนี้เปลี่ยนการนอนผมตลอดชีวิตนะครับ ให้เราอยู่กับแสงสีส้มกับแดง เพราะแสงสีส้มกับแดงบรรพบุรุษของเราเคยชินกับการอยู่กับกองไฟ เวลาเราอยู่รอบกองไฟแล้วก็นะครับเล่านิทานหรือว่า ก่อนเข้านอน บรรพบุรุษของเราจะมานั่งล้อมรอบกองไฟกันเป็นแสนเป็นล้านปีนั่นคือสิ่งที่สมองเราเคยชินแล้วมันก็จะค่อยๆง่วงจึงไม่แปลกถ้าเราเคยจุดเทียนอ่านหนังสือเนี่ยหลับทุกคนอ่านหนังสือผมก็หลับนะครับ <laughs> ไม่ต้องหนังสือใครนะครับ อ่านหนังสือใครก็หลับทั้งนั้นซึ่งใครอ่านหนังสือผมแล้วหลับผมก็ดีใจดีใจยิ่งกว่าอ่านหนังสือผมแล้วตื่นอีกเพราะว่ามันแปลว่าคุณเนี่ยกำลังได้รับการพักผ่อนที่ยอดเยี่ยมนะครับงั้นไม่ต้องเสียใจถ้าอ่านหนังสือนะครับใครก็แล้วแต่ก็เอาไปอ่านแต่เทียนมันอันตรายใช่ไหมครับหมายถึงเทียนไขนะไม่ใช่หมอเทียนหมอเทียนไม่อันตรายนะครับหมอเทียนน่ารักเทียนเนี่ยนะครับปกติเนี่ยมันอันตรายเพราะมันเป็นไฟเราจุดเทียนเนี่ยนะครับเดี๋ยวไฟไหม้บ้าน ให้เราไปหาแสงสีส้มสีแดงที่เป็นแสงจากหลอดนะครับมันจะมีของมันอะไอ้พวกที่มันเป็นของผมใช้เรียกว่ายีไลท์เป็นเหมือนคล้ายๆตะเกียงไฟฟ้านะครับอย่าไปใช้ตะเกียงจริงๆเดี๋ยวไฟไหม้บ้านใช้ตะเกียงไฟฟ้าไปเฉิดเพราะว่าตะเกียงไฟฟ้าก็ได้แสงมันจะเป็นสีส้มสีแดงที่ปรับระดับได้6 โมงหรือ6 โมงเป็นต้นไปเปลี่ยนไฟทั้งบ้านปิดให้หมดแล้วใช้อีตะเกียงส้มแดงเนี่ยคุณจะหลับดีขึ้นชั่วชีวิตครับผมสัญญา